EP นี้นะคะ แขกรับเชิญไม่ธรรมดาค่ะ สวยที่สุดเลิศที่สุดแล้วเรียกว่าฮอตที่สุด เรียกว่าตำแหน่งมีมงมาด้วย นั่นก็อะคืออะคืออะคือ SHU มอบส่วนลดให้ 50%เลยวัซา
วซานโอ้
เราต้องใส่อย่างนี้ด้วยป่ะ
ก็คือเล่นใหญ่ไปเลย
เล่นใหญ่
ฮารุฮาฮารุแบบนี้ได้ค่ะ
โอ้ยเลิ ศถ้าเรามีของอะไรต้องรีบปล่อยตอนนั้นเลย
มันเป็น first impression เนาะที่กรรมการจะเห็นเราครั้งแรกสวัสดีค่ะ
ใช่ first impression ใช่ ขอสามรอบค่ะ
สามหมุนสามรอบเลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ป้อสวัสดีค่ะ
สามรอบเลยสวัสดีค่ะโอ้โหขอบคุณมากโอ้โหสามมาเป็นแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะโอ้โห
In Her SHU EP นี้
ยินดีมากๆค่ะแล้วนี่คือรายการอะไรนะคะ
In Her SHU ค่ะ
Oh my gosh
ทำไมหรอ
ธรรมดามากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
หรอ มันต้องยังไง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Like in Her
ไหนไหนไหนอีกทีหนึ่งอ่ะแบบที่หนึ่งโอมิ choice
แบบที่หนึ่ง แบบที่สองสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Like in Her Like a SHU Like a SHU Like a SHU ได้ไหมคะ
ได้มาก เดี๋ยวสอนหน่อยทำไงนะอ่ะ option หนึ่ง
ได้ค่ะเราแบบไหนก็ได้ option หนึ่งก็ in her
In her
แบบที่สองคือ in her like a like a her like a her like a ค่ะ
ได้ปะ เอ้ยรู้สึกมันไม่เหมือนอันรู้สึกมันไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะ
ได้ไหมคะ ไม่เหมือนค่ะไม่เคยจะเหมือนกันสักครั้งเดียวเลย
อ่ะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะอย่างที่บอกคือเราจะมาคลายเคล็ดลับว่าจะมัดใจกรรมการยังไงสำหรับสาวๆที่อยากประกวด
วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย โอ้ ค่ะ
อยากเป็นนางงาม แต่ก่อนอื่นเราเข้าไปในร้านก่อนเนาะไปหาอะไรกินก่อน
ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ โอ้โห
ทานแนวไหนคะ
เรียกได้ว่าทานทุกอย่างเลยดูจากหุ่นก็จะรู้ว่ากินได้หมดเลยถ้าอาหารที่ชอบจะชอบเป็นอาหารรสจัดชอบอาหารไทยอาหารอิตาเลียนอย่างนี้ค่ะ
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจดูจากตัวจริงนี่คือจัดมาก
ใช่
มีที่มาที่ไปไงทำไมแบบสำเนียงดีขนาดนี้ได้มาจากไหน
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ป๊อค่ะก็มีโอกาสได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนก็เลยจะมีเพื่อนที่เป็นต่างประเทศเยอะแล้วเป็นคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงก็มีไปเล่นละครด้วย
อ๋อไปเล่นละครละครพูด
ละครเพลงที่บรอดเวย์ก็เลยได้ฝึกเยอะหน่อยซึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษแบบสำเนียงเวอร์ชันละคร
อ๋อ
ก็คือเล่นใหญ่ไปเลย
เล่นใหญ่
In her like a like a her like a her like a ค่ะ พื้นฐานเป็นคนอีสานแต่ไปอยู่ที่เชียงใหม่นานมากเกือบ10 ปีก็เลยจะพูดภาษาแบบปนกันไปหมดเลยทั้งอีสานทั้งภาษาเหนือภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษ
อะไรนะวั
วาซานโอ้
ซา เราต้องใส่อย่างนี้ด้วยป่ะวัซาต้องใส่
วาซานว่าใช่วาซานจริงๆเป็นภาษาอีสานค่ะถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าอะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
อะไรอย่างนั้น ใช่
ละแมนี่มันแบบ
ละแมะล่ะ
มาจากอีสานหรือจากอะไร
ไม่ค่ะจากหนูนี่แหละค่ะ
คิดค้นขึ้นมาเอง
จำเนื้อเพลงจริงไม่ได้แล้วก็พยายามเติมคำนู้นคำนี้เข้าไปใส่ในเนื้อเพลงเนื้อเพลงมันร้องว่าไม่ว่างจริงๆแล้วก็ธรรมดาจังเลยแล้วก็เลยอะไรไม่ว่างจริงอะไรอย่างเงี้ยมีการเติมคำให้นิดหน่อย
อ๋อคือประยุกต์ขึ้นมาเอง
ใช่ ละแม่ และไม่ว่างจริงๆอะหรืออะหรืออะหรือว่าอะหรืออะหรือว่ามีคนอื่น
ก่อนหน้านี้คือเป็นมายังไงอ่ะ
คือถ้า
กินไปด้วยกินไปด้วยเดี๋ยวหยาดเป็นลม
ได้ค่ะได้เลยถ้าคนเริ่มรู้จักหยาดจริงๆน่าจะเริ่มจากตอนที่หยาดประกวดนางงาม
หยาดประกวดเวทีอะไรนะคะ
เวทีที่หยาดประกวดชื่อว่านางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเป็นการประกวดเวทีนางงามครั้งแรกค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเพราะตอนนี้หุ่นก็คือเลยขั้นไปแล้ว
ตอนนั้นที่ประกวดหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก60ค่ะ
แล้วตอนนี้อะคะ
ขออนุญาตไม่เอ่ยดีกว่าค่ะขออนุญาตตอบในชั้นศาลค่ะ
ชอบอย่างนี้
ขออนุญาตตอบในชั้นศาลค่ะ
ได้ข่าวว่าประกวดเวทีแรกก็มงเลย
ก็จ่ายหนักก็จ่ายหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
จ่ายอะไรจ่ายอะไร
นะคะ ใต้โต๊ะเป็นหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
เออ ไม่เชื่อเอาจริงคิดว่าเพราะอะไรทำให้มงลง
อ๋อ ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนแบบเนี้ยตลกสนุกสนานเราก็ใส่มุกเต็มที่คือจะไม่ได้เหมือนนางงามที่แบบโอ้สวยงามอะไรขนาดนั้นก็เลยอาจจะดูแบบน่ารักน่าเอ็นดู
มันก็โดดเด่น แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ดูเรียบร้อยจังคะ
อะไรคะ
วิวให้เราหน่อยค่ะ
ยังไงคะหรือยังไงดีคะ
เออเต็มที่เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราทานไปด้วย
ทานเลยทานเลย
คือมีคนถามหยาดเยอะมากว่าทำไมถึงมงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะเลยคือหนึ่งเราเป็นตัวเองแล้วก็เราเตรียมตัวให้พร้อมแค่นั้นเองค่ะอย่างวิธีของหยาดอย่างเงี้ยนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจคอนเซ็ปต์ของเขาคือการ cover นางสาวเชียงใหม่จริงๆแล้วก็เอามานำเสนอในรูปแบบของเราการแนะนำตัวของหยาดก็คือแบบว่าเน้นความสนุกสนานนะคะเล่นความแบบว่าเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเช่นฮัลโหลฮาฮัลโหล สวัสดีเจ้าน้องหยาดหยาดพิรุณปุรุณเจ้าเราต้องพูดภาษาเหนือด้วยแล้วหยาดก็แบบพูดเหนือผสมอีสานผสมอังกฤษไปมันก็เลยอาจจะดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยได้ดูเก๋ใช่
ดูเก๋ดูแปลกดูมั่นใจอ่ะ
แล้วอย่างพี่ป้อล่ะคะแบบปีที่แล้วก็เป็นกรรมการประกวดด้วย Miss Universe สอนน้องหรือว่าน้องๆที่กำลังจะเข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ย
เอาของรอบแรกก่อนเลยรอบออดิชั่น
ค่ะ
รอบนี้ขอเน้นแบบมั่นใจเป็นตัวเองคือยังไม่พร้อมไม่ perfect คือติดขัดพูดสะดุดตื่นเต้นบ้างอ่ะไม่เป็นไรเลยนะถ้าเรามีของอะไรต้องรีบปล่อยตอนนั้นเลย
ค่ะ ก็เดินเข้าไปเลยฮารุฮาฮารุกรูอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอ้ยคือถ้ามาอย่างนี้นะ
ทุกคนก็จำได้ทั้งกองเลย
ถ้ามาอย่างนี้นะคือเข้ารอบแน่นอนเพราะว่าอะไรวะต้องนึกภาพว่ากรรมการเนี่ยคือเราดูแบบ100
ค่ะ
คนอ่ะถ้าคนไหนมาแบบนิ่งๆปุ๊บมันก็คือเราสไวอย่างเดียว
ค่ะ เนาะค่ะ
เราอยาก wanna be แค่ไหนอะ wanna be เลยหมายความว่า
ให้สุดไปเลย
บอกให้เขารู้เลยว่าเราอยากจะแบบอยากประกวด
นางงามเขาเรียกว่ากระหายมงวะซาน
กระหายอ๋อ ใช่
กระหายมงวะซาน
วาซาน วาซานใช่กระหายมง
แต่มันก็ควรจะอยู่ใน limit ที่มันเรียกว่าพอดี
แต่เทคนิคอันนึงที่แบบต้องเตรียมไว้เลยคืออย่าปล่อยให้กรรมการถามอย่างเดียวสมมติเดินมาปุ๊บก็ยืนนิ่งเลยใช่ไหมแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ กรรมการบอกว่าแนะนำตัวเองเพราะฉะนั้น
แนะนำตัวเอง
เราห้ามให้กรรมการถามเราอย่างเดียวเราก็เลยบอกกรรมการว่าอ่ะงั้นแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ เราก็สวนกลับไปเลยอย่าปล่อยให้ช่องว่างกรรมการต้องมีหน้าเสียบ้างละค่ะน้องว่าเนาะ
มึงอะไรวะ มีน่าเสียเออ อันนั้นรอบออดิชั่นแบบเพราะว่าแบบคือชิลๆถ้าทีเนี้ยรอบ
ค่ะ
stage ละ
รอบลึกเข้ามา
รอบลึกเข้ามาเรียกว่ารอบชุดว่ายน้ำ
อ่า
กับรอบ final ใส่ชุดราตรีอันเนี้ยเพราะว่า
final โอ้โห
คืออันนี้มันอยู่ที่ภายนอกเราด้วยแหละ
ค่ะค่ะ
ชุดเชิ้ตอาจจะเตรียมมาพร้อมแต่หลายคนเนี่ยจะตกมาตายที่รองเท้าคือหลายคนจะตกมาตายที่รองเท้าเพราะว่าคือเน้นแต่แบบสิ่งที่เห็นชัดๆแต่รู้ไหมว่ารองเท้าเนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยเลเวลเราขึ้นแบบ
ค่ะ โอ้โห
ลุคเราจะสูงขึ้นเยอะเลยจะดูแพงขึ้นสุดๆอย่างรอบชุดว่ายน้ำ
เยอะเลยค่ะใช่ อืม ค่ะ
รองเท้าที่แนะนำเนี่ยควรจะเป็นรองเท้าแบบสีนูดเพื่อให้มันแบบกลมกลืนกับขาแล้วขาก็จะดูเรียวยาวขึ้นดังนั้นรองเท้ารอบนี้ควรจะเป็นสีนูดความสูง5นิ้วและต้องมีความเท
โอ้โห ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่ามีเทคนิคในทุกๆขั้นตอนเลยจริงๆพูดขนาดนี้ก็อยากจะเห็นแล้วว่ารองเท้าที่เหมาะกับแต่ละรอบนี่เป็นยังไงปกติเวลาอยากใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดราตรีก็จะใส่รองเท้าอยู่คู่เดียวเลยก็คือรองเท้าแก้ว ค่ะ
ปกติใส่รองเท้าแก้ว
รู้จักรองเท้าแก้วไหมคะ
ก็ที่ข้างหน้าเป็นแพลตฟอร์มแก้วใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะรองเท้าจำลองอะค่ะที่ทำขึ้นมาเอง
อ๋อ
ก็คือไม่ใส่รองเท้าอะค่ะแล้วก็เขย่งอย่างนั้นเรียกว่ารองเท้าแก้ว
ไม่ใส่รองเท้าเลยขยันเอง อ๋ออย่างนี้แปลว่าไม่หวั่นอยู่แล้วถ้าจะแบบเปลือยหมด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่หวานค่ะเรียกว่าไม่มีตังค์ซื้อดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรองเท้ากันดีกว่า
โอเคค่ะ
นะคะ
ไหนๆก็จะใส่สวยราตรีขนาดนี้แล้วเพราะว่าอย่างรอบราตรีถ้ารอบราตรีนะคะก็ใส่รองเท้าประมาณ6 นิ้วนี่6 นิ้วอย่างนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะชุดราตรีอ่ะส่วนมากก็จะใส่ยาวลากพื้นแล้ว6 นิ้วเนี่ยก็จะทำให้แบบชุดเราอ่ะไม่กองเกินไปแล้วก็จะทำให้แบบสูงสง่ารองเท้า6นิ้วแล้วของ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ อ่า อื ม
SHU จะสวยตรงที่ว่าแพลตฟอร์มข้างหน้ามันไม่เป็นแบบตู้ปลาขนาดนั้น
จนเกินไป
จนเกินไปแต่ว่ามันก็ต้องมีแพลตฟอร์มแหละเพราะว่าไม่งั้นจะ
โอ้โห เพื่อ support เท้าเราเนาะ
เพื่อความชันที่เดินได้แต่ว่าดูมาแล้วว่าสวยแล้วหรูแล้วส่งลุคให้แบบเลเวลจริงๆ
ค่ะ โอ้โห อ่าอย่างนี
โอ้ใส่คู่นี้แล้วสูงขึ้นมากเลยโหแบบนี่อันนี้ก็4
้
นิ้วครึ่งแล้วนะ
โหเห็นความสูงแล้วตกใจแต่พอได้ใส่แล้วคือนุ่มรับกับเท้าที่แบบว่าฮารุชื่อคือนี่นอกจากเดินก็คือเต้นได้ด้วยสบายมากๆ happy มากๆเลยสบายมากค่ะนี่จะเต้นท่าไหนก็ได้แค่
สบาย ไหนไหนไหน
ยังไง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 กรึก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 กรึ ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่คือพิสูจน์เลยว่าใส่เต้นได้เลยใส่เต้นได้เลยค่ะ
<laughs> สบายจริงๆใช่ค่ะแนะนำเลยค่ะ
แล้ว SHU ก็สนับสนุนสาวงามทุกคนนะคะให้เดินตามความฝันคือ SHU มอบส่วนลดให้ 50% เลยเยอะมากสำหรับทุกรุ่นที่เราดีไซน์มาพิเศษสำหรับการประกวด
โอ้ ซึ่งมีทั้งหมดกี่รุ่นคะพี่ป้อ
มี 5 รุ่นนะคะก็เราดูมาแล้วว่ารุ่นไหนเหมาะกับอะไรอะไรไปดูได้ที่สาขานะคะลดไปเลย 50% ทุกเวทีไม่จำกัดเวด้วยสุดๆไปเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องหยาดมากเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ป้อเช่นกันค่ะ
ต้องบอกว่าตัวจริงสวยมากแซ่บมากก่อนไปน้องหยาดช่วยฝากคำคมอะไรให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหเรียกว่าคำ คมสำหรับนางงามใช่ไหมคะ ก็นี่เลยค่ะเหมาะที่สุดแล้ว
อืม
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะซื้อรองเท้าให้มันเข้ากับตัวเรา แล้วมีความกิ๊บเก๋ฮารุฮาฮารุฮาฮารุแบบนี้ได้ค่ะ
โอ้ยเลิ ศ ยังไง
เฮ้ยังไงเฮ้ฮารุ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 